พ่อจะไปอยู่นะไม่ยอดรักไม่รักผิดทะเลาะ ทะเลาะก็เป็นแล้วป่านนี้พ่อขับแท็กซี่ไปก่อนเลย ขอโทษที
อ๋อมา อ้าวปุ่มหาย อ้าวเปิดรายการสวัสดีครับสวัสดีน้องเบ้า
สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับผม
โอ้น้องเบ้า น้องเบ้านี่อันนี้เราอยู่ที่ร้านไหน
เกียร์อะไรซิงครับผม
ที่อาร์เรซิงนะ
พัทลุงครับผม
อันนี้ FC อาจารย์ม่วนเขา ทั่วประเทศนะเราก็บอกว่าเราพูดภาษากลางเราแรกได้ไม่ก็จับเท่าไหร่นะ
ครับ
แต่เราแรกได้ไม่จับพวกพี่เบิ่งหัดเมื่อวานนี้แหม นะครับผมนะก็สวัสดี FC ทุกคนด้วยนะผม
ครับ
น้องเบ้าเนี่ย วันนี้เราอยู่ที่พัทลุงนะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวผมพูดภาษากลางดีกว่าไปเนื่องจากว่าเดี๋ยวกินหมากคำหนึ่งนะ
ครับได้เลย ครับ
วันนี้เนี่ย เราก็อยู่กับรถ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย อ่านว่าอะไรครับเนี่ย อ่านว่าอะไร
โอเมก้า
โอเมก้า
ใช่ครับ
เฮ้ย แล้วใช้แล้วมันดีไหมโอเมก้าเนี่ย
มัน คือพูดว่าตั้งแต่ลองใช้มาก็คือโอเคมากเลยอาจารย์
เฮ้ยจริงดิ
ใช่ครับโอเคมากเลย
ไม่จริงเหรอ
ในเครื่องนี่คือสะอาดกิ๊บ
โหเนี่ยสะอาดเลยเนี่ย
ใช่ครับ
มาดูได้ไหมมาดู
ไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่ที่ตรงในเครื่องนี้ในเครื่อง
เอามาดูใกล้ๆเนี่ยมาดูใกล้ๆดิสะอาดเลยไง มันเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยดูสะอาดอ่ะเดี๋ยวเขารู้ว่าเราจะมาถ่ายวันนี้เขาเลยจะให้มันสะอาดไงใช่ไหมล่ะ อันนี้เครื่อง 4JK ใช่ไหมครับ
CJK ครับ CJK หนึ่ง
4JK 2005
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ไล่อะไรบ้างครับไม่ว่าจะเป็นลูกก้านข้ออะไรฮะ
ใช่อาจารย์ลูกการข้อแต่ว่า
เอามาใกล้ๆครับมาดูเครื่องกันก่อนครับ
รถคันนี้คือเราจะวิ่งอยู่ในรุ่น 2005 อาจารย์ 40.5 ใช่ทางสนามเขายังเข้มงวดเรื่องข้อเหวี่ยง
ข้อเหวี่ยงนะ
ต้องเป็นข้อเหวี่ยง 2005
2005ครับอ๋อต้องเป็นข้อเหวี่ยง2เครื่องเดิมๆไว้ก่อน
ใช่ครับ ใช่ข้อเหวี่ยงเดิม
ถ้าเป็นผมนะถ้าให้เป็นรถเดิมๆผมยอมเดินดีกว่านะ
<laughs>
พี่บ่าวนี่ยอมเดินดีกว่าที่ขับรถเดิมไม่ค่อยเป็นแล้วหลังๆนี่ไม่ค่อยขับรถเดิมเท่าไหร่เลยนะ
ครับ ครับ
เรามาดูว่าเราทำอะไรไปบ้างมีอะไรตรงนี้เขาเรียกว่ายี่ห้ออะไรที่เราใช้กันนะฮะ
ครับผม ก็คันนี้ก็คือมีเริ่มมาจาก ข้อเหวี่ยงเดิม
ข้อเหวี่ยงเดิม
ก้านก็เป็นของ 6.9 ใช่ครับก้านเป็นของ 6.9 ลูกก็เป็นเนี่ยเป็น ลูก 3,000
ลูก 3,000
ใช่ตัวเราทำหัวลูก
นี่ 3,000 นี่ น้องเขา entertain ดีไหม
โอเคเลยถ้านอนนี่รู้เรื่อง
อันนี้ ตรงนี้นี่ นอนนี่รู้เรื่องเลยนะ
ใช่รู้เรื่องเลยอาจารย์
รู้เรื่องเลย
ใช่
อันนี้งานเขาเก็บมาคืออันนี้คือแบบเก็บแบบโล่งๆใช่ไหม
ครับเก็บลง
เรามาดู
เพราะรถคันนี้มันเป็น KR เป็นเครื่อง
เข้ามาดู
บาง
ครับอันนี้สังเกตว่าอันนี้ทำเองใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
อุ้ยทำไมไล่เป็นเกรดสวยจังเลย เห็นไหมดูนี่เขาไล่นานาชาติได้ดีมากเลยเนี่ยท่อนานาชาติรู้ป่ะ ท่ออะไรรู้ป่ะ ท่อนานาชาติ ท่ออินเตอร์
โตอินเตอร์โกอินเตอร์
ไม่รู้ไม่โอ้โห เนี่ย ทำไมต้องมีแบบ คล้ายๆปากแต่เนี่ยฮะ
ใช่ไว้ดูสดอาจารย์เวลาอากาศมันจะเข้าดีกว่า
อ๋อดูดสด
ใช่ดูสด
ไม่ต้องผ่านน้ำไม่ต้องผ่าน
ไม่ต้องผ่าเลย <laughs> ไม่ต้องผ่าเลย
อะไรเนี่ย โอ้เราไปเล่นเลยเนี่ย อันนี้ฮะนี่ผ่านการดูดสดเข้ามานะฮะ
ครับ
นี่คือการทำงานของเทอร์โบนะครับผมนะฮะก็ดูดเข้ามา
ใช่ครับ
อัดอากาศใช่ไหมข้างหลังจะเป็น turbine
ครับ
ข้างหน้าจะเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ ดันเข้ามาผ่านนานาชาติผ่านคืออินเตอร์นะ อินเตอร์ยี่ห้ออะไรเขาไม่ได้จ่ายเราไม่พูดถึงครับเขาไม่จ่ายเราไม่พูดถึงครับ
ครับ
เขาไม่จ่ายเราจะไม่พูดถึงเลยขาดเลยนะไม่ได้ทิ้งนะเขาไม่จ่ายเราไม่พูด ไล่เข้ามาครับผม ผ่านเข้ามาตรงนี้นะฮะ ก็ถือว่าคันนี้ก็ถือว่าความเร็ว ก็อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ผมวิ่งไว้ล่าสุด 12.2 ครับ
12.2 นะฮะ
ใช่ 2.2
ผมชอบนะ regulate ดีมากครับผม
ครับ
ดีมากครับ
เป็น
นี่เนี่ยถังดักไอครับผมว่าโอเคครับคันนี้สวยมากครับผมยอมรับ
ครับ
ทำเองใช่ไหมครับทำเองทุกอย่างใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
อุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยฮะ
ครับทำในยุคน้องออยเจ้าของบอก
เฮ้ยเดี๋ยว ออยจ๋า ออยน้อยจุ๊บ สักวันพี่ต้องเจอน้องให้ได้แล้วเนี่ยขอสักทีใช่ไหมเนี่ย แต่ในรูปแบบวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของโอเมก้าดีกว่าครับ เพราะว่าโอเมก้าเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ นักแข่งเขาใช้กันเยอะมากครับผม
ใช่ครับพี่ๆหัวแถวก็ส่วนมากเลยจะใช้ใช่ผลิตภัณฑ์โอเมก้าที่ก่อน
มาก โอเมก้าก็สังเกตดูว่ารถทุกคันนี่เรา <coughs> โอ้ยติดสติ๊กเกอร์โอเมก้าทุกคันนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
คันนี้ก็ติดนะฮะมาดูนี่
ใช่ครับ
เราไม่ได้อวยนะเพราะว่าเราทำแบรนด์นี้อยู่เราไม่ได้อวยหรอกนี่ ติดแล้ว เอานี้อยู่ใช่ไหมฮะซูมไป โอเมก้านะโอเมก้านะเห็นไหม ทุกคันเราก็มีโอเมก้าเกือบหมดนะฮะโอ้ อันนี้ทำกี่คันเนี่ย
ครับ
น้องบ้าวทำมีที่ร้านนี่ทำอะไรบ้างครับเดี๋ยวผม
ก
โปร็โมทให้
ที่อู่ผมก็คืออู่หลักๆจะเป็นอู่หจกอู่รุ่งเจริญพัทลุง
รุ่งเจริญครับ
ใช่ครับก็คือจะเป็นรับเกี่ยวกับรถงานประกันก็คือครบหมดอาจารย์ใช่ครบวงจรครับแล้วก็อีกสาขาหนึ่งก็คือเป็นแม็กยาง
ครบวงจรฮะ
ใช่อยู่จะอยู่ด้านหน้าครับ
ครับผม FC ถามอะไรตอนนี้คนดูเท่าไหร่ครับ FC ถามอะไรมาบ้างครับผม ฮะ โอ้ครับผมครับผมมา เราก็มาเดินดูอันนี้อันไหนที่เป็น signature ของทางอู่ฮะ
Signature ก็ส่วนมากจะเป็นเนี่ยรถแข่งครับอาจารย์3คันนี้จะเป็นรถแข่งของทางอู่
เฮ้ย รถแข่งหมดเลยเหรอ
ใช่ครับจะเป็นรถแข่งของทางอู่3คันแต่นี่จะเป็นรถน้องๆในทีมงาน
อันนี้ก็เครื่อง 4JJ ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ 4JJ
3,000 เทอร์โบ
ครับ
ลูกก้านข้อมาเต็มอยู่แล้ว
ใช่ครับรถน้องๆในทีมงาน
นะฮะ มาอันนี้ก็คือ 1.9
1.9
วัยรุ่นสร้างตัว 1.9 ชอบกันก็ที่ร้านนี้ก็รับทำด้วย 1.9
ใช่ ไล่ข้าง เราทำครับ 1.9 มันเป็นรถที่วัยรุ่นกระแสทำไม่เยอะแต่
วัยรุ่นสร้างตัวครับ
ใช่แต่แรงจัด
นี่นอกจาก 1.9 แล้วเนี่ยคือวิธีการทำยังไงก็ได้ที่สามารถไล่ 1.9 ให้มันแรงอ่ะทำยังไงฮะ
ใช่ครับ ก็คือไม่มีอะไรมากอาจารย์ 1.9 นี่มันจะเป็นก็ step แรกก็มี กระป๋องวิกเกต
wastegate กระป๋องเป็นกระป๋องสั้นกระป๋องยาวตูดยาวตูดสั้น
ริม ก็เป็นกระป๋องเนี่ยครับเป็นกระป๋องเพราะ หลักๆ 1.9 มันจะเป็นลมดูด
ลมดูด
แต่เราต้องมาแปลงให้เป็นลมดันเพื่อแก้ย้ายบูทมันสวิง
ลมดัน อ๋อ
ใช่แล้วเรา remap เข้าไปก็
ฟูดฟาดเลยเนี่ยฟูดฟาดฟูดฟาด
พูดปาเลยอาจารย์ท่อใบหนึ่งพูดปาเลย
นอกจาก remap ใส่เข้าไปเราต้องคือเนื่องจากว่ารถเนี่ยเวลาเขา remap เนี่ย สิ่งแรกที่สำคัญเลยก็คืออุณหภูมิความร้อนเขามาแน่นอนอ่ะ
ใช่ครับอาจารย์
อุณหภูมิความร้อนมาแน่นอนแล้วเราแก้ด้วยวิธีอะไรครับ
ก็คือ 1.9 นี้หลักๆเลยอาจารย์เราคือ จะแก้ต่อเมื่อน้ำเริ่มดัน
น้ำเริ่มหนัก
ก็คือต้องเปิดฝาสูบแล้วก็วางแหวน
เปิดฝาสูบแต่ถ้า map ไปแล้วมันมีตัวหนึ่งอ่ะที่ส่วนใหญ่เขาเติมกันแล้วมันอุณหภูมิได้เขาเติมยี่ห้ออะไรนะ
ก็คือต้องเป็น omaga
ยี่ห้อ omaga รหัสอะไรนะครับ
909
นี่แหละเขาต้องเติมตัวนี้เข้าไป
ใช่ มันเป็นหลักๆอยู่แล้ว
อุณหภูมิเป็นหลักๆอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่มันเป็นหลักๆที่เครื่องต้องการเลยบอกอาจารย์
ใช่ที่ก็ต้องการและอย่างเวลารถเนี่ยเขาเรียกว่ามันเกิดการคือพูดง่ายๆว่ารถ
ใช่
standard คือเขาทำมาให้ใช้งานระยะยาวแต่การที่เราไป
ใช่ครับ
remap คือเป็นการ over เขาเรียกอะไร เป็น oversize หรือเป็นคือขยายให้มัน
up
up step ขึ้นไป
ใช่ up step ครับ
และสิ่งแรกที่ต้องตามมาคือความร้อนชาร์จพวกนี้มา
ความร้อนใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์พวกนี้นะฮะ มันก็เป็นสิ่งสำคัญและเราใช้ยี่ห้ออะไรนะ
ใช่ เด็กออย
เด็กออย
ครับเด็กออย
ไปดูเด็กออยเป็นยังไงนี่โอ้โหนี่ต้องเป็นอย่างนี้เลย
ไปดู นี่
นะ เด็กออยนี่ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราออกมาแล้วนะครับผม
ครับ
ขนาด7 ลิตรครับผม <coughs> สำหรับรถใช้งาน อันนี้ต้องถามผู้ใช้งานจริงก่อนว่า
ครับ
ใช้แล้วมันดีจริงไหม
ดีจริงครับ
มันดียังไงนี่มันดียังไงอ่ะบอกผมหน่อย
ก็คือหนึ่ง เราสามารถมันลดอุณหภูมิได้
นะฮะ
สองในเครื่องสะอาด
นะฮะ
ใส
ใส่พริกเลย
ใสกิ๊กเลยอาจารย์
อ๋อ
ใช่แล้วเราเติมตัวนี้เข้าไป
นะฮะ
คือตัวนี้อ่ะช่วยได้นะอาจารย์ลดเครื่องหลวม
นะฮะ เฮ้ย
ไอระบายออกเยอะ
นะฮะ
ใส่ตัวนี้เข้าไปรู้เรื่อง
โดยเฉพาะนี่เอาง่ายๆแค่หลอดเนี่ย ตอนเนี้ยจาก 690 มาลงมาเหลือ
ครับ
490 แล้วก็มาจัดแพ็คคู่กันเนี่ย
ครับ
ราคาชุดนี้นะฮะราคาเท่าไหร่ครับ
หน้าร้านก็อยู่พร้อมถ่ายพร้อมกอง
นะฮะ
2,200ครับ
2,200 ครับ
ใช่
คือสุดยอดมาก
ครับ
คุณลองใช้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนอาจารย์ม่อนเนี่ยเคยใช้แต่อาจารย์ม่อนพูดไม่เต็มปากหรอก
ครับ
แล้วได้ข่าวว่าใช้ไงแต่คนที่เขาประกอบการกันจริงๆเขาใช้งานกันจริงๆเนี่ยเขาสามารถตอบได้ดีกว่าถ้าอาจารย์เนี่ยมาตอบเองเนี่ย คือก็หาว่าอวยกันใช่ไหม
ครับ
ต้องเอาคนที่เขาใช้งานจริงแล้วก็ใช้มานานแล้วเนี่ยโอ้โหแต่แถวนี้รถแข่งมันเยอะจริงนะ โอ้หน้ามาอยู่ตรงนี้จริงๆเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับนอกจากนี้เป็นของดีเซลใช่ไหมฮะ
<laughs> เป็นของดีเซลครับอาจารย์
สายเบนซินมีไหม
นี่ครับอาจารย์
อธิบายให้ผมหน่อย
สายเบนซินใช่ไหมครับ
ครับผม
สายเบนซินอ่ะจริงๆอ่ะก็คือ เรื่องคุณภาพน้ำมันเครื่องมันก็ไม่แตกต่างกับ
อ่าฮะ
ดีเซลมากเท่าไหร่อาจารย์ก็คือมันช่วยในการลดอุณหภูมิความลื่นใช่หลักๆแล้วลดอุณหภูมิความลื่นความสะอาดในเครื่อง
อ๋อ อ๋อครับผมครับผม
ใช่อาจารย์เวลาเราเปิดฝาวาล์วมาอาจารย์เราจะรู้เราจะเห็นได้เลย
เราจะรู้เลยฮะ
ว่ามัน ใช่ บางน้ำมันเครื่องบางตัวหรือว่าผลิตภัณฑ์บางตัวมันจะมีความดำหนืดติดมือติดใช่อาจารย์
แต่อันนี้
แต่นี้ไม่เลยอาจารย์ใช่
ไม่เลยเหรอ โอเมก้า909เลยนะ
ใช่อาจารย์มันจะช่วยได้ครับ
โห เดี๋ยว คือต้องลองครับต้องลองจริงๆคือเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย
ต้องลอง ครับ
ถ้าคุณรักรถอยากให้รถของคุณอยู่กับคุณนานๆนะผมว่า อันนี้ตอบโจทย์มากครับ
ใช่อาจารย์
ผมไม่รู้นะใครจะว่าไงแต่คุณภาพของโอเมก้า909 แล้วก็ยี่ห้อน้ำมันยี่ห้อเด็กออยเนี่ย คือมันเป็นในแบรนด์ที่ผมรู้สึกว่าที่ผมใช้งานจริงนะผมรู้สึกว่า มันเหนือชั้นกว่าทุกอะไรที่ผ่านมานะฮะแต่ผมไม่ได้เอ่ยนะแต่ว่าผม
ใช่
อยู่ในวงการตั้งแต่ตอนเป็นพระนะฮะก็คือเข้ามาตั้งแต่ทำรถสบงเลสซิ่งนะฮะแล้วก็
ครับ
มาอยู่ในวงการนี้ผมก็รู้สึกว่า อันนี้แหละตอบโจทย์ผมแล้วพวกผมก็ใช้จริงนะฮะ
ใช่แล้ว อีกอย่างราคามันไม่แรงอาจารย์
มันไม่แรงครับไม่แรง
ราคาไม่แรงครับราคาไม่แรง
ไม่แรงแล้วคุณภาพดีมากเขาบอกน้ำมันที่ดีต้องมีหัวเชื้อประกอบเป็นหลักครับหัวเชื้อเนี่ยก็จะมีในพวกของแพลตินัม
ใช่ครับ อ่า
หัวเชื้อที่ประกอบขึ้นก็จะมีเกี่ยวกับโพลิเมอร์เกี่ยวกับฟิล์มที่เป็นหัวเชื้อของเขาโดยเฉพาะนะอันนี้เป็นความลับทางบริษัท
ครับ
ซึ่งเราไม่สามารถเปิดเผยได้แต่ในเมื่ออาจารย์ม่อนจะไปล้วงลับตับแตกว่าน้ำมันเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้าง
ใช่
เดี๋ยว EP ต่อไปนะอาจารย์จะมาล้วงลับตับแตกให้ นะและอย่างหนึ่งผลิตภัณฑ์โอเมก้านะฮะ ก็มีใบ cer รับรองอยู่แล้วครับ
ครับ
และเป็นแบรนด์ที่ระดับโลกที่เขาใช้กันนะฮะในวงการยานยนต์วงการ
ใช่ครับ
racing เนี่ยเขาใช้กันมากเลยครับเอานะครับ FC มีอะไรถามก็ถามกันได้นะครับตอนนี้ FC คนดูเท่าไหร่ครับตอนนี้ฮะ นะฮะ อ๋อ92ไม่เป็นไรครับไปเรื่อยๆครับตอนนี้ฮะก็มีคำถามอะไรขึ้นมาไหมตอนช่วงนี้ฮะ ไม่มีคำถามขึ้นมาดูเฉยๆนะดูเฉยๆ แล้วตอนนี้เราก็เดินมาฝั่งนี้ เฮ้ย ทำอะไรทำไมงานการไม่ทำกันเนี่ยเดี๋ยวทุกคน ผมจะโดนวัยรุ่นพัทลุงเตะเอาไหมเนี่ยวันเนี้ย เมื่อก่อนเป็นพระไม่กล้าเตะไงเดี๋ยวนี้จะเตะผมหรือเปล่าเนี่ยฮะ วันนี้พักเที่ยงใช่ไหมฮะ อ๋อ พี่บางเป็นไงบ้าง
เรื่อยๆครับเรื่อยๆวะอะลัยกุมุสสลาม
อัสสลามุอะลัยกุม อ๋อโอเค นี่ผมทักทายเนี่ยภาษามาลายูได้จะบอกให้นะผมได้แค่นี้แหละ พี่บัง
ครับ
เมนูเนี่ยข้าวหมกแกะเนี่ยผมชอบมากเลยนะ
ข้าวหมกไก่ต้องหาดใหญ่ครับ
หาดใหญ่ไหมพี่ทำเป็นไหมพี่บังทำเป็นไหม
ใช่ครับ ต้องไปซื้อครับ
เฮ้ย แหมมีน้ำสมุนไพรไหมที่นี่
ไม่ได้
เดี๋ยวพูดเรื่องหลักกันเอามาต่อครับ ผมขอคันนู้นก็ทำนะฮะคันนู้นเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
สีแดงก็ทำเหมือนกันแต่ที่สำคัญ signature ผมชอบ TFR มากเพราะว่า วางเครื่องข้ามตระกูลเลยฮะ
ครับ
อีซูซุก็จริงแต่วางเครื่องของอีซูซุแต่เป็นการวางเครื่องแบบข้ามตระกูล
ครับ
และอย่างนึงนะครับเอาไปฝั่งนู้นครับผม ไปฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นครับเฮ้ยกุญแจอยู่ไหน
กุญแจอยู่ในรถเลยอาจารย์
กุญแจอยู่ในรถนะฮะ
เดี๋ยว โอเค
แล้วตอนนี้นะฮะ ผมก็อยากให้เขาปิดฝาก่อนนะครับผม ปิดฝาปิดฝา ปึ๊บ ถามจริงแรงจริงเปล่า
ต้องลองอาจารย์
เดี๋ยวผมขยับเบาะก่อนอึ๊บอึ๊บ ไปขึ้นมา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  เฮ้ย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  อันนี้มันเกียร์อะไรครับ5 โลสปีด
ก็อาจารย์ก็
อาจารย์ออกสองแล้วเกียร์ออกสองออกสองนะ อ้าวเฮ้ย ออกสองอ่ะ คันนี้มีแอร์ไหม ฮะ ไม่มีแอร์ ประธานโทษที ว่าทำไมคันนี้เบรกมันแข็งจังเลย
ด้านคอยผม
โอ้โห เปิดกระจกได้ไหมเนี่ย กระจกเปิดได้ปะ คันนี้เบรกจะแข็งไหมฮะ
อาจารย์จะเบิร์นเลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน